พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินถอดรองเท้าส้นสูงออกคนในกาแฟของผู้โดยสาร จากนั้นค่อยเสิร์ฟแขก ไม่คาดคิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะรู้เรื่องทั้งหมด ดันแก้วกาแฟไปที่นาง เพราะแขกคนนี้เป็นเจ้าหญิงพระชายาของไทย เพิ่งหย่ากับเจ้าชาย ทันทีที่เราขึ้นเครื่องบินเจ้าหญิงมองพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ด้วยท่าทางไม่เป็นมิตร เพียงขอนางมาบริการ ไม่ใช่แค่ทำกาแฟหกใส่พนักงานโดยเจตนา แต่ยังพูดประโยคที่ยากมากอีกด้วย เจ้าหญิงพระชายาพยายามสร้างปัญหา อยากกินอาหารของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เนื่องจากแพ้กุ้ง พนักงานต้อนรับต้องหยิบกุ้งออกมาทีละตัว แต่จู่ๆเจ้าหญิงก็ยังแพ้ วิ่งไปที่ห้องน้ำเพื่ออาเจียนอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมองไปที่ที่นั่ง มีรูปภาพส่วนตัวของเธอและเจ้าชายมากมาย เธอหันไปมองอย่างประหม่า เห็นว่าเจ้าหญิงกำลังมองเธออย่างมุ่งร้าย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกลัวที่จะตกใจ รีบกรอกตาแล้วหนีไป หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหญิงอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ จึงต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่คาดคิดวันถัดไป ทีวีรายงานการจากไปอย่างกระทันหันของเจ้าหญิง พระศพของเจ้าหญิงถูกนำกลับบ้านโดยเครื่องบิน ร่างกายเต็มไปด้วยผ้าขาว ยึดกับที่นั่งด้วยเข็มขัดนิรภัย แอร์โฮสเตสต้องเฝ้าทั้งคืน เครื่องบินขึ้นบินไม่นานมานี้ มีพายุฝนฟ้าคะนองสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จู่ๆร่างของเจ้าหญิงก็ล้มลง เลื่อนไปที่ที่นั่งของผู้ดูแล หลังจากเครื่องบินทรงตัว พนักงานต้อนรับรวบรวมความกล้าที่จะมัดเจ้าหญิงไว้กับเก้าอี้ จากนั้นนั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็หลับไปบนเก้าอี้ แต่เมื่อตื่นขึ้น พบว่าเจ้าหญิงอยู่ในมือของฉัน พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินตกใจจนตื่นจากฝันร้าย หลังจากสงบสติอารมณ์จะรินน้ำสักแก้วเพื่อดื่มให้เย็น ทันใดนั้นก็มีเงาสีดำผ่านไปข้างหลัง พนักงานเดินตามเงาไปที่ห้องโดยสาร ร่างของเจ้าหญิงหายไป เธอรีบรายงานสถานการณ์ให้นักบินทราบ แต่กัปตันไม่เชื่อเรื่องผี เร็วๆ นี้ไอเสียงดังในห้องน้ำ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเข้ามาอย่างประหม่า เมื่อผลักประตูเข้าไปก็ไม่มีอะไรอยู่ในนั้น วินาทีถัดมาเครื่องบินเริ่มโคลงเคลงอย่างรุนแรง ประตูห้องน้ำปิดทันที ไม่สามารถเปิดได้ ไอแห้งๆดังขึ้นเล็กน้อยที่หลังคอของเธอ พนักงานต้อนรับไม่กล้าหันกลับมา ยังคงทุบประตูอย่างรุนแรง ไอใกล้เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ข้างหูเธอแล้ว วินาทีสุดท้ายพอดี พนักงานต้อนรับคนใหม่ เปิดประตู มเหสีในระยะไกลยังคงเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ ทันใดนั้น นางรับไม่ไหวแล้ว เธอเอาค้อนลง ทุบหน้าต่างป๊อปอัพ นักบินคิดว่าเธอบ้าไปแล้ว รีบหยุดเธอและมัดเธอไว้กับเก้าอี้ ตรงข้ามกับร่างของเจ้าหญิง แอร์โฮสเตสร้องไห้และขอร้อง หลังจากนั้นไม่นาน ไอที่คุ้นเคยเริ่มขึ้นอีกครั้ง หวางเฟยเคลื่อนไหว ผ้าห่อศพค่อยๆตกลงมา จากนั้น หลังจากเครื่องบินลงจอด พนักงานมาที่ช่องทางด้านหลัง เห็นพนักงานต้อนรับจับมือเธอไหว้ต่อหน้าเจ้าหญิงหัวงอไปข้างหลัง ต่อไปเป็นเรื่องที่สองชายที่อยู่ตรงกลาง ชายสามคนกำลังนอนหลับอยู่ในเต็นท์ แต่ท่าทางจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่มีใครกล้านอนตรงๆ เพราะเมื่อคืนนี้มีสี่คน ในเวลานั้นพวกเขาว่างๆไม่มีอะไรทำ และเล่าเรื่องผีให้กันตอนเที่ยงคืน พูดเมื่อตั้งแคมป์ในป่า แม่มดจะเอาคนที่นอนอยู่ด้านล่างออกไป เออีอยู่ปลายสุดไม่แน่ใจ เขาบอกว่าถ้าฉันกลายเป็นผี คนที่อยู่ตรงกลางจะตาย พร้อมกับคุณเป็นรายต่อไป วันรุ่งขึ้นทุกคนออกเรือ โดยไม่คาดคิดกลางถนนเจอกระแสไฟแรง ทั้งสี่คนตกลงไปในน้ำ ในที่สุดทั้งสามก็ขึ้นฝั่ง ไม่พบเพียง เอ อี พวกเขาค้นหาโดยเปล่าประโยชน์ต้องกลับไปที่เต็นท์เพื่อพักผ่อน ขณะนอนหลับแค่นึกถึงที่เอพูด ไม่มีใครกล้านอนตรงกลาง จึงต้องทนกลิ่นเท้าเน่าๆ นอนเป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาได้ยินเสียงข้างนอก เดินออกไปดู ปรากฏว่าเอกลับมาแล้ว เขาเปียกโชกไม่พูดอะไร แม้ยามหลับก็ไม่เคลื่อนไหว สามคนรู้สึกกลัวเล็กน้อย ดึงกันและกันออกจากแท่น พวกเขาคาดเดาว่าอีตายแล้วจริงๆ เขาเองที่ไม่รู้ว่าเขาตายแล้ว ณ จุดนี้ชินค่อนข้างหงุดหงิดเล็กน้อย ตั้งใจจะไปเดินเล่นริมแม่น้ำ จู่ๆเอก็ออกมาจากเต็นท์ เขาบอกว่าเขาอยากจะไปด้วย ชินเดินตามหลังเขาอย่างประหม่า สังเกตว่ามีน้ำไหลออกมาจากหลังของเออย่างต่อเนื่อง คอของเขาก็เปียกเหมือนอาบน้ำ เพิ่งมาถึงริมแม่น้ำ ร่างของเอโผล่ขึ้นมาในแม่น้ำ ชินกลัวที่จะใส่กางเกง วิ่งไปที่เต็นท์ด้วยความเร็วแสง บอกอีกสองคนเกี่ยวกับการตายของเอทุกคนมองออกไปนอกเต็นท์อย่างประหม่า แต่เมื่อเลี้ยว คนสามคนวิ่งหนีออกจากเต็นท์ด้วยความกลัว ชินเพราะวิ่งเร็วเกินไป โชคไม่ดีที่สะดุดกิ่งไม้หัก ในขณะนี้ ชินใส่แว่นเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจน ชินหันหลังและวิ่งหนีด้วยความกลัว โชคดีที่ได้พบกับอีกสองคน พวกเขารีบไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ ถูกกำหนดให้แล่นเรือออกไป พวกเขาเห็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำโดยไม่คาดคิด พวกเขาไม่มีเวลาโต้ตอบ ผีของเอยปรากฏตัวที่อีกด้านหนึ่งชินยกศพนั้นขึ้น อยากบอกเอว่าเขาตายแล้ว แต่ในขณะนี้เพื่อนทั้งสองตื่นตระหนกกับศพเพียงไม่กี่ตัว ชินมองลงไปการตรวจจับศพในมือคือตัวเอง แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าก็เกิดขึ้น อีกสองคนเห็นศพสองคนบนฝั่ง กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ทั้งสี่คนเสียชีวิต เพียงแต่พวกเขาไม่รู้เอง ต่อไปไปที่เรื่องที่สาม การตอบกลับข้อความ พินประสบอุบัติเหตุทางจราจร เท้าอยู่ในเฝือก สองสามเดือนที่ผ่านมาเธอได้แต่อยู่บ้านคนเดียว แฟนของเธอไปทำธุระ ทำให้พินรู้สึกเหงา ไม่มีอะไรทำ เธอออนไลน์และหาคนคุยด้วย เย็นวันนั้นพินก็ได้รับข้อความเนื้อหาคืออยากรู้จักเธอ แต่เธอไม่ได้สนใจในตอนแรก แต่หลังจากนั้นไม่นาน โทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง อีกฝ่ายบอกว่าเขาแค่อยากปรับทุกข์อย่าเย็นชะนัก พินอยู่ที่บ้านเป็นเวลาหลายเดือน ดังนั้นมันจึงเป็นความลับเช่นกัน เธอจึงส่งข้อความกลับไปกลับมากับคนคน นั้น เมื่อคุณรู้ว่าคู่ต่อสู้เป็นผู้ชาย พินดีใจมาก สองคนส่งข้อความถึงเที่ยงคืน เช้าวันรุ่งขึ้น พินโทรไปยังหมายเลขของฝ่ายตรงข้าม แต่เชื่อมต่อไม่ได้ถึงค่ำพินได้รับข้อความจากชายคนนั้นอีกครั้ง เขาบอกว่านอนอยู่กับที่เป็นเวลาหนึ่งร้อย วัน รู้สึกเหงามาก พินเหมือนจะเจอเนื้อคู่แล้ว ยิ่งเราคุยกันมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้สึกดีมากขึ้นเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นาน ได้เวลาแลกเปลี่ยนรูปภาพกันแล้ว ปิดรูปผมอย่างเรียบร้อย ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เขา แต่รูปที่เขาส่งกลับมา อีกมุมจากรูปถ่ายของเธอเอง พินคิดว่าคุณล้อเล่น แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ในภาพเพิ่งถ่ายรูปกับคุณเสร็จ ความตึงของพินมองไปรอบๆ ไม่มีใครอื่นที่เธอจะรู้สึกปลอดภัยไปกว่านี้อีกแล้ว แต่เมื่อเธอออนไลน์ บังเอิญอ่านข่าวที่น่ากลัว ชายคนหนึ่งตายไปแล้วหนึ่งร้อย อย วัน ครอบครัวไม่ต้องการให้คุณเหงา ขอแนะนำให้ฝังโทรศัพท์ไว้ในโลงศพเพื่อความสะดวกในการติดต่อกับครอบครัวของคุณ พินหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่ออ่านข้อความอีกครั้ง เห็นผู้ชายบอกว่าเหงาเกินกว่าจะนอนนิ่งๆหนึ่งร้อย วัน จู่ๆเธอก็รู้สึกหนาวสถานไปถึงสันหลัง สังเกตรอบๆห้องอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้น เนื่องจากขาเฝือกไม่สะดวก พินกลับไปหาไม้บรรทัดเพื่อดึงโทรศัพท์ออกมา แต่เมื่อกลับมาโทรศัพท์จึงอยู่ตรงหน้าเธอ พินยังไม่ตื่นตระหนก จากนั้นได้รับข้อความจากชายคนนั้น เธอไม่กล้าอ่าน แค่ปิดโทรศัพท์แล้วโยนทิ้งไป แต่โทรศัพท์กลับสั่นอีกครั้ง พินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างสงสัย เนื้อหาของข้อความคือ อย่าปิดโทรศัพท์ของคุณ กลัวแบตหมดไม่รู้จะทำยังไง มีข้อความอีกครั้ง ฝ่ายตรงข้ามบอกว่าเขาอยู่ชั้นล่าง จะมาเยี่ยมคุณตอนนี้ พินคลานไปที่ระเบียง ดูด้านล่างไม่มีใคร แต่เพื่อความปลอดภัย เธอยังคงล็อกประตูเพื่อความแน่ใจ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ไฟในห้องก็ดับลงทันที อีกฝ่ายส่งข้อความมาอีกครั้ง บอกว่าเขาอยู่ในบ้าน พินจับโทรศัพท์มองหาเงาของศัตรูทุกที่ ทันใดนั้น ตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่าทำไม ผู้ชายคนนี้ทำร้ายตัวเอง เมื่อหนึ่งร้อยวันที่แล้ว ผู้ชายคนนั้นได้รับข่าวการเลิกราจากแฟนสาวของเขา คิดไม่ออกชั่วคราวรีบไปตามถนน เลือกแท็กซี่ที่พินนั่งอยู่ รถหลบไม่ได้กลิ้งไปบนฟ้า พินหักด้วย คนตายล้มลงข้างเธอ ตาจ้องมาที่เธอ ไม่เคยคิดว่าจะตกหลุมรักสาวพินคนนี้ ไปยังโลกอื่นก็ต้องการให้เธอไปเช่นกัน ฉันเห็นแบบนี้ ผู้ชายคนนี้ไม่สุภาพเอาซะเลย พินขาหักและนั่งเป็นเวลาหนึ่งร้อย วัน ในท้ายที่สุดเป็นเพราะคุณเช่นกันที่ทำให้ชีวิตคุณหายไป